บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตันมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ ในขณะที่เราใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้เนี่ย ผมเชื่อมั่นว่า เราเองเนี่ย มีอะไรดีๆอยู่ในตัวของเรา ต้องมีบ้างแหละ ไม่มากก็น้อย ไม่เรื่องนึงก็มีหลายๆเรื่องที่มันเป็น สิ่งที่ดีๆ ที่เราได้ประพฤติปฏิบัติแล้วเนี่ย เรา เราเกิดความรู้สึกว่าเรา ได้ทำในสิ่งที่เป็นคุณค่าแห่งชีวิต หรือได้ทำไปแล้วมันประสบความสำเร็จ ในการใช้ชีวิตในโลกดุนยานี้ในบางสิ่งบางอย่าง ผมเชื่อมั่นว่าทุกคนเนี่ยมี มีดีด้วยกันทุกคนนั่นแหละ มีดีด้วยกันทุกคน พอได้พิจารณาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย ถามว่าเรามีดีตรงนั้นเนี่ย เคยบอกคนอื่นบ้างหรือเปล่า ฮะเคยบอกคนอื่นบ้างหรือเปล่า ถ้าไม่เคยบอกคนอื่นเลย ไม่เคยที่จะชี้แนะให้คนอื่นบ้างเลยเนี่ย ผมว่าเราจะขาดทุนกันนะพี่น้องครับ ผมเองเนี่ย ไป พูดนะครับให้แก่บรรดาแม่บ้านฟัง ที่จังหวัดภาคใต้เนี่ย ผมให้คนในกลุ่มนั้นเนี่ยที่เข้าร่วมสัมมนาประมาณสองร้อยกว่าคน ผมบอกว่ายินดีมาก ที่ได้มีโอกาสมาพูดกับบรรดาแม่บ้านแม่บ้านทั้งหลาย ที่อายุก็ยังไม่มากนัก สามสิบ สี่สิบ ประมาณเนี่ยนะครับแล้วก็มีอยู่ส่วนหนึ่งอายุเกินห้าสิบ หกสิบไปแล้วเนี่ยนะครับก็มี ได้มานั่งพูดคุยกับบรรดาภรรยาบรรดาแม่บ้านทั้งหลายที่มากันประมาณสองร้อยกว่าคนเนี่ย ผมบอกว่าพวกเราเองเนี่ย เราจัดสัมมนากัน เราจัดประชุมกัน เราจัดในสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์ในระหว่างมุสลิมะที่จะเรียนรู้อิสลามแล้วก็ จัดกิจกรรมที่เป็นการรับใช้ศาสนาของอัลลอฮ์ หรือดะวะอิสลามคือการนำเอาอิสลามเนี่ย ไปสู่ผู้คนเชิญชวนผู้คนมาสู่อิสลามโดยเฉพาะในหมู่ของผู้หญิงด้วยกัน เป็นเรื่องที่ดีงามอย่างยิ่งเป็นเรื่องที่ดีงามมาก แต่อย่าลืมปัญหาของพวกเราในครอบครัวนะ ที่มันเป็นปัญหาคาราคาซัง อยู่ในลักษณะที่ เราเอง บางครั้ง เราแก้ไขปัญหาไม่สำเร็จ แต่บางครั้งเราเห็นอีกครอบครัวหนึ่งอัลลอฮ์ดีมากๆรักใคร่กลมเกลียวกันในระหว่างสามีภรรยาแล้วก็ลูกๆก็อยู่ในแนวทาง ส่วนของเรามานั่งสัมมนาลูกๆก็ไปทางหนึ่งสามีก็ไม่กลับบ้าน สิ่งต่างๆที่มันเป็นปัญหาเหล่านี้ เราเคยมานั่งเปิดอกคุยกันไหม หมายความว่าคุยกันให้โล่งๆเลย เคยมานั่งแชร์ประสบการณ์บ้างไหมผมเชื่อมั่นว่าแต่ละคนเนี่ยมีดี มีในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีเกิดขึ้น พี่น้องครับ ความดีเหล่านั้นทำไมเราไม่ถ่ายทอดให้แก่กันและกันบ้าง ถ้าเราจะถ่ายทอดให้แก่กันและกันเนี่ยผมว่า เป็นเรื่องที่จะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในกลุ่มของคนที่อะไรนะรวมตัวกันเพื่อศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผมเองไม่รู้หรอกว่า แต่ละคนเนี่ยมีดีอะไร แต่ทุกคนที่มีดีแล้วน่าจะเปิดเผยสิ่งเหล่านั้นเนี่ยให้แก่เพื่อนๆของเราในกลุ่ม อาจจะจัดเป็นกลุ่มย่อยก็ได้สักยี่สิบคนสามสิบคน อย่างกับคนเนี่ยกลุ่มเนี่ยมีปัญหา ปัญหามีอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่เอามาเล่าให้ฟังปัญหามีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ไม่ได้หมายความว่าเอาเรื่องที่มัน อะไรล่ะเป็นเรื่องส่วนตัวในครอบครัวเอามาเอามาระบายให้แก่กลุ่มฟังนะไม่ใช่ แต่ว่ามารวมตัวกันเพื่อที่จะหาทางแก้ไขการเล่าปัญหาของเราให้แก่คนอื่นได้รับทราบเพื่อปรึกษาหารือในการหาทางแก้ไขเป็นสิ่งที่อนุมัติในหลักการอิสลามไม่ถือว่าเป็นการเปิดโปงอะไรที่ ในครอบครัวมาสู่มาสู่สังคมนะครับไม่ถือว่าเป็นการนินทาลับหลัง ตรงนี้สามารถที่จะกระทำได้ แล้วบางคนเนี่ยมีดีอะไร คือได้ปฏิบัติแก้ไขปัญหาแบบไหนแล้วมันสำเร็จเนี่ย ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นความดีของเขาที่จะที่ควรจะถ่ายทอดให้คนอื่นได้รับฟังด้วย แม่บ้านหลายต่อหลายคน ประสบความสำเร็จในการที่จะผูกมัดใจสามี ให้อยู่ในกรอบของคุณงามความดีได้ เอาความดีเหล่านั้นเนี่ยมาบอกซะ บางคนเนี่ยเขาก็พูดว่าแม่บ้านเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งนะหลังจากแต่งงานแล้วนะ ต้องพัฒนาฝีมือของตัวเองให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น มันเป็นการสร้างความภูมิใจแก่คนที่เป็นสามีว่าโอ้โห โดยการที่นางรักเราก่อนๆนี้ทำอาหารไม่อร่อยเลย พอผ่านไปสักสามเดือนห้าเดือนโอ้โหทำอาหารอร่อยขึ้น แต่ก่อนนี้รีดเสื้อผ้าไม่เป็นเลยผ่านไปเดือนเดียวอุตส่าห์นั่งพยายามฝึกฝนรีดเสื้อผ้าให้ดีขึ้น บ้านอย่าปล่อยให้มีกลิ่นเหม็น ห้องนอนต้องสวยต้องหอมตลอดเวลาเนื้อตัวของเราต้องดูดี แต่งตัวให้สวยงามเมื่ออยู่กับบ้านสิ่งต่างๆที่เป็นเทคนิคแห่งความดีตรงเนี้ยเอามาบอกให้แก่กันและกันเนี่ยได้ไหมพี่น้อง ในหมู่ของผู้หญิงด้วยกัน เพราะว่าบางทีในหมู่ของผู้หญิงด้วยกันย่อมคุยได้ในในภาพที่ลึกกว่าที่จะมีผู้ชายไปถ่ายทอดให้ ที่จะมีครูบาอาจารย์ที่เป็นผู้ชายเนี่ยไปถ่ายทอดให้ เพราะฉะนั้นอะไรอะไรที่เป็นคุณงามความดีเนี่ย ควรอย่างยิ่งนะที่จะต้องมีการถ่ายทอดไปหาคนอื่นด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความรู้เล็กๆน้อยๆเขาเรียกว่าเคล็ดลับอ่าเคล็ดลับที่จะทำให้ความตึงเครียดมันหายไปเทคลับเคล็ดลับในการผูกใจสามีให้ตรึงอยู่กับคุณงามความดี เคล็ดลับในการเอาอกเอาใจสามีเคล็ดลับในการแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในครอบครัว สิ่งต่างๆที่เป็นเป็นกรรมวิธีหรือวิธีการเนี่ยมันก็ไม่มีสูตรตายตัวหรอกนะ บางคนแก้วิธีนี้สำเร็จ บางคนวิธีนี้ไม่สำเร็จใช้วิธีอื่นสำเร็จ ทำนองเนี่ย การแก้ไขปัญหาต่างๆแต่ละครอบครัวที่สำเร็จแล้วเนี่ยนะ นำเอามาบอกกัน นำเอามาแชร์ประสบการณ์กัน แต่ว่าเอามาบอกกันมาปรึกษาหารือกันเนี่ยเพื่อที่จะปรับปรุงสภาพที่บ้านเนี่ยให้ดีขึ้น ปรับปรุงสังคมที่เรียกว่าสังคมครอบครัวให้ดีขึ้นมันเป็นสิ่งหนึ่งนะพี่น้องที่ ที่ถือว่าดีมากๆเป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่ฮารามในการที่จะนำเอาปัญหาในครอบครัวมาปรึกษาหารือ เหมือนดังท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีคนคนหนึ่งมาปรึกษาหารือท่าน ปรึกษาหารือในเรื่องที่มันคับแค้นใจ เรื่องที่มันอะไรนะไม่สบายใจอย่างที่สุดนอนก็ไม่หลับ หลังจากแต่งงานไปแล้วเนี่ยได้ลูกคนหนึ่ง ตัวดำปีเลย มาหาท่านนบี ใจมันนั้นไปคิดว่าโอ้โหฉันนี่ก็ตัวผิวขาวขาวยิ่งภรรยาขาวจั๊วเลย ภรรยาก็ขาวจั๊วฉันก็เป็นคนขาวแต่ลูกออกมาอย่างกนิโกรนะดำปีเลย ไปหาท่านรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไปปรึกษาหารือนะ ไอ้ไปไปหาเนี่ยมันความไม่สบายใจคิดในใจว่าเอ๊ะภรรยาเนี่ยไปมีอะไรกับใครหรือเปล่าลูกออกมาไม่เหมือนฉันเลย ไม่เหมือนนางด้วยตัวดำปีเลย คิดในทางที่ไม่ดีไปปรึกษาหารือกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหมือนกับว่าคนคนเนี้ย เข้าไปปรึกษาหารือไปแชร์ประสบการณ์กันนะนะไปถามท่านรอซูล ท่านรอซูลเนี่ยมีวิธีการที่จะให้คนคนนี้เนี่ยคิดเพราะท่านรอซูลรู้นะผู้หญิงคนนี้ภรรยาของท่านเนี่ย ไม่ได้ทำไม่ได้สามสอน นางไม่ได้ทำผิด ก็เลยใช้ให้ชายคนเนี่ย ไปดูอูฐที่ชานเมืองไปดูสิ อูฐเนี่ยมันเป็นยังไงเลยเดี๋ยวมารายงานฉัน ชายคนนี้ก็งงมาถามเรื่องนี้ใช้ให้ไปดูอูฐ เขาก็ไปแหละเพราะว่ารอซูลพูดอะไรในยุคนั้นเนี่ย บรรดาซอฮาบะห์เชื่อถือร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยไปดูอูฐที่ชานเมือง ชานเมืองมะดีนะห์ ไปดูแล้วอูฐ อูฐตัวแดงๆก็มี อูฐออกสีขาวๆที่เป็นอูฐเผือกอะไรก็มี ก็กลับมาเล่าให้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟังเหมือนบ้านเรามีควายเผือกใช่ไหม ก็มากลับมาไปเห็นอูฐบางตัวสีอย่างหนึ่งบางตัวสีอีกอย่างหนึ่งอูฐส่วนใหญ่แล้วมันอาจจะสีเทาๆแล้วบางตัวก็ออกสีแดงๆ นะครับซึ่งไอ้ตัวแดงๆมันมายังไงสีเทาๆมายังไงก็มาเล่าให้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟัง ท่านรอซูลก็ถามว่าไอ้อูฐตัวน้ำตาลออกแดงๆอย่างนั้นเนี่ยมันมาได้ยังไง ทั้งทั้งที่พ่อของมันแม่ของมันก็ออกสีเป็นเทาๆสีเทาๆคึมๆอย่างนั้นเนี่ย ชายคนนี้ก็กล่าวตอบแล้วว่า มันน่าจะเป็นไปได้ที่เชื้อพันธุ์ของตัวผู้ตัวเมียเนี่ยก่อนหน้านี้สักสองสามทอดเชื้อพันธุ์มันอาจจะมีเชื้อที่ที่มันที่อะไรมีสี สีน้ำตาลออกแดงๆอย่างเนี้ย มาเป็นเชื้อพันธุ์ก่อนหน้านี้ แต่ว่าแม่แม่ตัวเมียไม่ถึงตัวเมียมันนี่ก็อะไรล่ะสีเทาๆดำๆตัวผู้ก็สีเทาๆดำๆแต่ลูกออกมาสีน้ำตาลออกแดงๆเอ๊ะมันก็เป็นเชื้อพันธุ์ก่อนๆนู่นน่ะตกทอด สู่รุ่นสู่รุ่นแล้วก็มันมาก็ออกรุ่นนี้ เขาอธิบายให้กับท่านนบีแบบเป็นหลักเป็นการเลยนะ ท่านนบีก็ยิ้มแล้วก็บอกว่าเนี่ย ภรรยาของท่านก็เช่นเดียวกัน ลองไปดูสิ อาจเป็นไปได้ว่าคนที่อยู่ก่อนหน้านะยุค นะครับมะรุ่นโต๊ะรุ่นอะไรก็ตามแต่เนี่ยก่อนหน้านั้นอาจจะเป็นคนผิวดำก็ได้ ตกเป็นรุ่นรุ่นรุ่นมาถึงลูกมาถึงภรรยาของคุณออกหลานออกเหลนออกมาตรงนี้ จึงเป็นคนผิวดำชายคนนี้ก็สบายใจ เห็นนะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มีวิธีการแก้ไข จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้พี่น้อง ผมเองก็เห็นเขามีการสัมมนาแม่บ้านอะไรต่ออะไรกันเนี่ย เกิดความรู้สึกดีใจมากว่า แม่บ้านต้องหันหน้าเข้าหากัน มีอะไรดีมาบอกกัน มีการแก้ปัญหาในครอบครัวแล้วมันประสบความสำเร็จต้องเอามาบอกกัน เพื่ออะไรพี่น้อง เพื่อว่าแต่ละคนก็ไม่ต้องไปหาอ่านในหนังสือเล่มไหนไอ้ผมเองเป็นอาจารย์คนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ท่านไหนเชคริดออาจารย์มูริดก็ ก็มีมีคำถามแบบนี้ด้วยกันทั้งนั้นแหละบางทีมันหาหาวิธีแก้ไขได้ยากลองทำตรงนี้นะลองทำตรงนี้นะส่วนคนที่บางครั้งมาจากครอบครัวต่างๆเป็นร้อยๆครอบครัวเนี่ย ผมว่าแต่ละคนมีดี พอมีดีไปแล้วอย่าปิด อย่าปิด ไอ้ความดีงามตรงนั้นแหละที่เราถ่ายทอดไปถึงคนอื่นเออแก้ปัญหาอย่างนี้เลยฉันนะแก้ปัญหาอย่างนี้นะดีอัลฮัมดุลิลละห์ บางคนลูกติดยาโอ้ยส่งไปนู่นไปเรียนในสถานที่แห่งหนึ่งไปรู้จักกับคณาจารย์ที่เขาเอาใจใส่ต่อเด็กเอาใจใส่ต่อนักเรียนลูกเนี่ยกลายเป็นคนดีมาได้เนี่ยฉันส่งลูกไปเนี่ยตอนนี้เข้าปีที่สองลูกท่องตั้งแต่สองสามยุสแล้วกุรอานเออดีลองลองลองดูลองดู บอกกับคนนั้นแนะนำเขาไปสู่ความดี หรืออาจจะมีวิธีการแก้ปัญหาแบบไหนก็ได้ที่มันประสบความสำเร็จ มันเป็นอิลมุนมันเป็นศาสตร์อย่างหนึ่ง อิลมุนตรงนี้นะอัลลอฮ์ดลใจให้แก่เราได้แก้ไขปัญหาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เพราะ แม่บ้านแต่ละคน บางคนมีอีหม่านมากกว่าคนหลายๆคน มีการยำเกรงต่ออัลลอฮ์มากกว่าคนหลายๆคน และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ตรัสไว้ในอัลกุรอานยังไงพี่น้อง ไมยัตตะกิลลา ใครก็ตามแต่ ที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยะญะอัลละฮูมัครญายำเกรงอัลลอฮ์มากๆและอัลลอฮ์หาทางออกที่ดีให้แก่เขา เพราะนั้นไอ้การแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ผนวกกับคนคนนั้นเป็นคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์สอนให้อัลลอฮ์ดลใจให้แก้ปัญหาแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะเนื่องจากคนคนนี้ยำเกรงอัลลอฮ์มากๆพอแก้ปัญหาแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วประสบความสำเร็จความรู้ตรงนี้กลายเป็นศาสตร์อย่างหนึ่ง กลายเป็นกรรมวิธีอย่างหนึ่งที่เราควรจะบอกต่อ ควรจะบอกต่อ เพราะในเมื่อมันกลายเป็นกรรมวิธีแล้วมันก็คือความรู้อย่างหนึ่ง นี่แหละอิลมุนยุนตะฟะบิฮี สิ่งที่จะติดตามไปเป็นผลบุญแก่เราในหลุมฝังศพ หลังจากที่เราตายไปแล้วก็คือความรู้ที่เป็นประโยชน์ ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องเป็นความรู้เรื่องของศาสนาอย่างเดียวไม่ใช่ เรื่องของศาสนาเนี่ยอัฟดอลเลยสูงที่สุดแล้ว ถ้ารู้เรื่องศาสนาเรื่องใดก็ตามแต่บอกกับคนอื่นดีที่สุดแต่ถ้าหากว่ารู้ในเรื่องที่รองลงมาก็คือเรื่องผลประโยชน์ ประโยชน์ต่างๆที่ได้รับในการแก้ไขปัญหาต่างๆในครอบครัวแก้ไขปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่ทำงานแล้วก็ประสบความสำเร็จ นะก็แชร์ประสบการณ์กันนะครับ เอ่อพวกยิวเนี่ยมันเก่งนะ ในการที่จะคิดค้นสูตร การแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในที่ทำงานวางหลักการวางแผนแผนระยะสั้นแผนระยะยาวเนี่ยเขาเก่งมากนะ แต่ของเราเนี่ยบอกตรงๆว่าเรามีดีกว่านั้นก็คือท่านนบีมาชี้แนะเอาไว้นบีมาชี้แนะแล้วเนี่ยเราก็ยังมีดีกว่านั้นอีกอัลมุสลิมุอะคุลมุสลิมมุสลิมเป็นพี่น้องกัน โอ้โหมันความรู้สึกถ้าหากว่าเรา รู้สึกว่าพี่น้องมุสลิมเป็นพี่น้องกันอย่างแท้จริง มารวมตัวกัน แล้วก็บอกต่อกันและกันถึงวิธีการแก้ไขปัญหา นะพี่น้องที่ทำอาหารอร่อยบอกกับเพื่อนบ้านบอกกับคนที่รู้จัก พี่น้องที่มีเทคนิคในการที่จะ รีดเสื้อผ้าให้เรียบหรืออะไรก็ตามแต่เทคนิคในครอบครัวนี่แหละบอกบอกบอก และในการบอกตรงนี้มันเป็นความรู้ที่ยังประโยชน์แก่คนอื่น เราได้รับผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นเริ่มต้นในช่วงต้นรายการผมบอกกับพี่น้องว่ามีดีกันทุกคนแหละพวกเรา มีดีแล้วอย่าเก็บเอาไว้ที่ตัวของเราเพียงคนเดียว บอกต่อคนอื่น ความดีของเราที่เรามีอยู่ ที่เรามีอยู่เนี่ยมันจะได้ไปเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นด้วย ยังผลให้เกิดผลบุญแก่ชีวิตของเรานะครับ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์